สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับรายการรับโชคกับตะวันทางตักศิลาของเรานะครับผมวันนี้ก็วันพฤหัสที่ 6 สิงหานะครับ 2563 นะครับ ผมก็ได้ วางดาวดีดาวเด่น หรือดาว ที่สำคัญนะครับ ให้กับสมาชิกทุกท่านเอาไป พิจารณานะครับ แล้วก็ สามารถเอาไว้ใช้ได้ทั้งวันนะครับ ตั้งแต่เช้า ยันค่ำเลย หรือไปยัน สอยดาวกันเลยนะครับ ก่อนที่จะพูดถึงตัวเลขนะครับ ผมขอฝากนิดนึงนะครับ ท่านใดนะครับที่จะเข้าร่วมกลุ่มกับ ทางรับโชคกับตะวันนะครับ ผมได้แปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะแล้วก็สามารถกดเข้าไปพูดคุยกันได้นะครับผมหรืออีกเส้นทางหนึ่งเบอร์โทรศัพท์นะครับ065นะครับ656 9865 ก็สามารถเข้าไปคุยกันได้นะครับ ในนั้นถ้าสมัครเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีกลุ่มอาจารย์และแอดมินได้วางตัวเลขให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับผม ก็เอาไปพิจารณารายวันกันนะครับ สำหรับตัวเลขวันนี้นะครับผมได้ วางตัวเลขทั้งหมดจับได้ให้ 6 ตัวนะครับ ได้แก่ดาวจันทร์นะครับ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสนะครับ5ดาวเสาร์7ดาวเกตแล้วก็ดาว มฤตยูนะครับ ก็เรามาดูความหมายของแต่ละดวงดาวกันนะครับผม ดาวจันทร์2นะครับผมอยู่ในราศีกุมนะครับ เป็นเพชฌฆาตแห่งฤกษ์นะครับ และเป็นมหาเกษตรเกาะอยู่ในลูกที่ 8 มีดาวศุกร์6นะครับ เป็นเจ้านวางอยู่ ต่อไปดาวอังคาร3นะครับ อยู่ในราศีมีนนะครับ เป็นสมโนแห่งฤกษ์ และเป็นมาตรฐานจุลจักรนะครับผมเกาะอยู่ในลูกที่ 9 มีดาวพฤหัส5นะครับ และยังเป็นนวางปลูกเอกอีกด้วย ต่อไปดาวพฤหัส5นะครับผมอยู่ในราศีธนูนะครับ เป็นจโรแห่งฤกษ์แล้วมาตรฐานก็คือเกษตรครับเกาะ อยู่ในลูกที่ 9 มีดาวพฤหัส5นะครับ และยังเป็นวรโคตนวางอีกด้วยนะครับผมต่อไปดาวเสาร์7นะครับผม อยู่ในราศีธนูนะครับ เป็นจโรแห่งฤกษ์เกาะอยู่ในลูกที่ 9 เหมือนกันนะครับ และมีดาวพฤหัส5เป็นเจ้านวางนะครับ และยังเป็นวรโคตนวางอีกด้วย ต่อไป ดาวเกตนะครับ ดาว9นั่นเองเราอยู่ในราศีกุมนะครับผม เป็นเพชฌฆาตแห่งฤกษ์นะครับ เกาะอยู่ในลูกที่ 9 มีดาวพุธ4เป็นเจ้านวางอยู่นะครับต่อไปดาวเกตศูนย์นะครับ ดาวขอโทษครับดาวมฤตยูนะครับศูนย์อยู่ในราศีเมษนะครับเป็นมหาธนูแห่งฤกษ์เกาะอยู่ในลูกที่ 7 มีดาวศุกร์6เป็นเจ้านวางอยู่นะครับแล้วผมก็ได้จับตัวเลข ให้กับสมาชิก2ตัวและก็3ตัวนะครับนั่นก็คือ79และก็05นะครับ3ตัวได้แก่057และ970นะครับ ขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผม วันที่18ตุลานะครับ ทางสถาบันตักศิลาได้ร่วมกับวัดพานจัดตั้งองค์กฐินขึ้นนะครับเราจะไปร่วม ที่วัดพาดกันนะครับอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ท่านใด ร่วมต่อบุญต่อกุศลกันนะครับก็มาที่สถาบันของเราได้นะครับผมอีกอย่างหนึ่งสถาบันเราก็ได้จัดตั้งเป็นมูลนิธิตักศิลาขึ้นนะครับเพื่อ ประโยชน์ให้แก่ ทุนการศึกษาเด็กนะครับแล้วก็ แจกข้าวสารอาหารแห้ง ให้กับผู้ยากไร้นะครับ ซึ่งเป็นนโยบายของตักศิลาของเรานั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ คลิปหน้า สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ